สวัสดีครับ ผมต้นจาก bbgunโซนครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง บอร์ดตัวใหม่ครับผม เรียกได้ว่ามันคือ BRR Gen 2 นั่นเองครับผม เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงครับเนี่ยลองมาดูกันนะครับ ในกล่องแกะมาก็จะมีแค่ตัวบอร์ด แล้วก็ตัวแม่เหล็กนะครับผมก็จะมีมาแค่นั้นนะครับ จะต่างกับ Gen 1 ที่เขาจะมีแผ่นแปะด้านหลังไอ้ที่เป็นฉนวนกันช็อตอะไรพวกนี้มาด้วยนะฮะของเราไม่มีนะตัวนี้ เวอร์ชัน2 ไม่มีนะครับ นี่เรามาดูหน้าตาครับว่า E1 กับ E2 เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับนี่นะ อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า นะครับผมนี่หน้าตาก็ประมาณนี้แต่ระบบปฏิบัติการนะครับ ทั้งหมดก็ยังเป็นแบบเซนเซอร์แม่เหล็กนะครับผมก็คือจะมี Hall sensor ด้วย Hall sensor อยู่ตรงนี้นะฮะ Hall sensor นะครับสังเกตว่าหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีในเรื่องของ capa ครับผมตัวเก่ายังใช้ capa อยู่ตัวเนี้ยใช้เป็นผมก็เรียกไม่ถูกอะไอชิป MOSFET อะ MOSFET นะครับแทน capa แล้วก็ e switch พวกนี้เนี่ย ก็เปลี่ยนไปนะครับนี่เปลี่ยนไปส่วนทางด้านหลังครับนี่ความสนใจน่าสนใจมันอยู่ตรงด้านหลังนี่ ตัวเก่าเลยเนี่ยเขาเปิดบอร์ดมาค่อนข้างจะแบบเปิดมาครับ เบอร์บะเลยฮะโดนอะไรเข้าไปหน่อยหนึ่งมันก็ช็อตอะ แต่ตัวเนี้ย เขาซีลบอร์ดมาเรียบร้อยแล้วครับผม นิดนึงไอ้เจ้าบอร์ดตัวใหม่เนี่ยปลั๊กอะมันเป็นปลั๊กเขาเรียกว่าอะไร XD หรืออะไรไม่ผมเรียกไม่ถูกนะ มันไม่ใช่ปลั๊กดีนแล้วก็ไม่ใช่ทามิยาด้วยนะครับไว้รอบหน้าเดี๋ยวเราสั่งเป็นทามิยากับปลั๊กดีนมาให้แทน ทีนี้ว่า เอาเฮียซื้อเกียร์กูไปไหนวะ คำถามแรกเลยลูกค้าถามผมว่าบอร์ดใหม่แล้วมันจะทนเหมือน BR ไหมมันจะใช้งานได้เรื่องหรือเปล่านะครับ วันนี้ ทดสอบกันเลยครับ ทดสอบใส่เกียร์เข้าไปแล้วนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นปลั๊กดีนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราทดสอบกันแบบบ้านๆเอาเข้าใจง่ายๆก็ วันนี้ผมจะทดสอบกับสปริง SP เบอร์170นะครับของยี่ห้อ Guarder ส่วนแบต ที่จะใช้ทดสอบครั้งนี้จะเป็นแบต LiPo 2,200 มิลลิแอม 45C นะครับ จับคู่กับมอเตอร์ตัวนี้ครับที่ใส่เข้าไปในปืนเป็นมอเตอร์โซลิงนะครับ 4 อะไรวะเนี่ย 36,000 รอบนะครับเรียกว่ารอบค่อนข้างสูงแล้วก็ torque ค่อนข้างสูงมากครับตัวนี้ครับ สปริง170ที่ผมใส่เข้าไปในเกียร์เมื่อกี้นี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามอเตอร์เอาอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือบอร์ดจะไหม้หรือเปล่านะครับลองมาดูกัน นี่นะฮะ ใส่แล้วนะเป็นแบบนี้นะสปริงที่อยู่ในเกียร์เป็น170นะครับดูจากความหนาของสปริงนะครับ test นะครับ สำหรับ semi เนี่ยผมบอกเลยว่าตอบสนองได้ใกล้เคียงหรือเผลอๆจะเร็วกว่า BR ด้วยซ้ำนะครับ ความชิดของการเหนี่ยวไกเนี่ยผมว่าให้ได้ค่อนข้างดีเลยนะเรามาดู auto บ้างครับ เหมือนแบตมันกำลังจะหมด นี่นะประมาณนี้ แบตผมไม่ได้ชาร์จมาต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ลากให้ดูครับว่าเนี่ย บอร์ดตัวใหม่นี้นะครับใส่เข้าไปติดตั้งแล้วก็ ให้มันเจอสปริงหนักๆไปเลยเจอค่าโหลดหนักๆไปเลยนะครับอย่างเช่นสปริงเบอร์170อย่างนี้ มอเตอร์กินกระแสสูงๆเลยนะครับอย่าง 36,000 รอบเนี่ย บอร์ดไม่ไหม้นะครับลากขนาดนี้ใช้กับแบตแรงๆนะครับบอร์ดก็ยังไม่ไหม้นะครับ ผมว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับใครที่กำลังถามอยู่ว่ามันจะทนหรือเปล่านะครับ อันนี้คือทดสอบให้ดูเลยครับผมขอบคุณครับ